นวนิยายผจญภัยลึกลับ ในป่าดงพงผีของเมืองไทย เรื่องเล่าจากพรานป่า บุกป่าลึกลับของเมืองไทย ที่คนทั่วไปไม่อาจไปถึงได้ เรื่อง นั่งซุ่มสมิงห้วยโป่ง ส่วนเนื้อหาสาระจะเป็นอย่างไรนั้น เชิญรับฟังได้เลยครับ
หลังจากนั่งพักกันจนหายเหนื่อยเมื่อยล้า ตกเป็นหน้าที่ของพรานสา หลานชายพรานนินจัดการหุงข้าว ซึ่งนับว่าเป็นการหุงข้าว ที่ยากยิ่งกว่าทุกครั้งในชีวิตของการตระเวนไพร เพราะนายสา ต้องบรรจงขอดน้ำในรอยอันมีอยู่น้อยนิดนั้น ใส่หม้อสนามจนเต็ม พรานนินกุลีกุจอก่อกองไฟ ในที่สุดการหุงข้าวก็สำเร็จไปอย่างรวบรัดตัดตอน ข้าวนั้นไม่จำเป็นต้องซาว เพราะไม่มีน้ำมากพอจะกรอง ข้าวร้อนๆกับปลากระป๋องที่ติดตัวมา ช่วยให้อิ่มหนำสำราญกันอย่างถ้วนหน้า แม้ว่าอาหารที่กินเพื่ออยู่จะผ่านไปแล้วด้วยความอิ่มเต็มที ต่างก็รู้ว่าชีวิตผจญภัยที่แท้จริงนั้น ควรจะต้องประสบกับความยากลำบากเช่นที่ประสบเช่นนี้ ความสุขในตอนนี้ก็อยู่ตรงที่ได้ใช้โคนไม้ใหญ่เป็นที่พักผ่อน หมอบุญส่งต้องการเพียงพื้นที่นอนเตียนๆ พอที่จะปูผ้าแล้วล้มตัวลงนอน โคนพญาต้นไม้ใหญ่สักต้นเท่านั้นเอง พลานนินกับนายสา รีบออกไปค้นหากิ่งไม้แห้งๆ ท่อนฟืนที่เกลื่อนกลาดมาสุมเป็นกองไฟใหญ่ เพื่อให้ความอุ่นในยามดึกเพราะอากาศกลางป่าสูงเย็นจัด ในยามนั้นไม่ว่าใคร แม้จะผ่านความลำบากตรากตรำมาเพียงใดก็ดี ย่อมจะชื่นชมต่อธรรมชาติที่ได้รับขณะนั้น เพราะต่างในเลือกเดินชีวิตพักผ่อนเช่นนี้แล้ว ดวงดาว ที่ดาดาษอยู่เต็มท้องฟ้าเบื้องบนเป็นความสุขอย่างสำคัญ ก็เพราะไม่มีโอกาสได้มองเห็นเมื่ออยู่ในกรุง หมอนที่ดีที่สุดก็คือยามที่บรรจุเข้าของใช้ในการเดินป่า ล้วนที่จำเป็น แสงไฟในกองที่สุมไว้ เริ่มสว่างเจิดจ้าลุกโพลง ท้องฟ้าข้างแรมแก่มืดสนิท เสียงจักจั่นเรไร ร้องขับกล่อม เพียงชั่วไม่นานนัก นายสาก็ส่งเสียงกลนออกมาแล้ว ความอ่อนอกอ่อนใจในการเดินป่าอย่างสมบุกสมบัน ทำให้เขาหลับอย่างรวดเร็ว พรานนินคอยเติมท่อนไม้ และเล่าถึงการเผชิญภัยชีวิตพรานตั้งแต่หนหลังอย่างไม่รู้จักเบื่อ จนกระทั่งเสียงเบาลง พอเงียบเสียงก็หลับสนิท ตกดึกน้ำค้างลงจัดแม้ว่าจะอยู่โคนต้นไม้ใหญ่ ซึ่งกิ่งก้านและใบอันหนาแน่นของมัน จะเป็นหลังคาที่คุ้มน้ำค้างอย่างดี แต่กระนั้น มันก็หนาวเยือกจับขั้วหัวใจ เมื่อลมตอนค่อนคืนกลูเกลียวพัดผ่านไฟเริ่มจะมอด พรานนินขมี่ขมันลุกขึ้นไปสุมไฟจนสว่าง เพื่ออาศัยป้องกันความหนาวเย็นในยามนั้น เมื่อสุมไฟใส่ท่อนไม้จนเห็นว่าจะลุกไปอีกนานชั่วโมง พรานนินจึงล้มตัวลงนอน คราวนี้หลับกันอย่างรวดเร็ว จนถึงสว่างอย่างไม่ต้องพะวงเรื่องใดๆกันเลย เช้าวันรุ่งขึ้น อาหารการกินที่ชั่วแต่เพียงอาศัยให้อิ่มท้องไปมื้อหนึ่งก็ผ่านพ้นไป ต่างค่อยกระปี้กระเป๋ากันขึ้นบ้าง เพราะได้หลับอย่างเต็มที่ พรานนินออกเดินนำออกไปในเขตป่าสะเกต การค้นหารอยใหม่นั้นไม่ได้รับผลเพราะพบแต่รอยกระทิง และหัวแดงที่เก่าเกินกว่าจะจับรอยตามมันได้ ในป่าสูงและดึกตอนนี้ มูลช้างแห้งๆตกอยู่มากมาย แสดงว่าเป็นดินแดนที่โขลงช้างป่าได้ผ่านเข้ามาพักอยู่ มันเป็นรอยที่ทิ้งไว้ตั้งแต่ท้ายฤดูที่ผ่านมาแล้ว หมอบุญส่งกล่าวว่า ช้างในป่าเมืองไทยที่อยู่ใกล้กับเขตแดนพม่า ในฤดูนี้โขลงช้างป่า จะพากันยกพวกหลบเข้าไปจากแดนไทย ข้ามเทือกเขาตะนาวศรี ส่วนใหญ่เข้าไปหาความร่มรื่นทางป่าพม่าเกือบทั้งหมด เมื่อถึงฤดูฝน โขลงช้างป่าก็จะเคลื่อนขบวนเข้ามาในป่าเมืองไทยใหม่ จากการสังเกตอย่างใกล้ชิดตามชีวิตของช้างป่ามาช้านานแล้ว เพราะหมอบุญส่งได้ตระเวนไพรไปทางป่า ด้านทิศตะวันตกอยู่นานปี นับตั้งแต่ป่ากำแพงเพชรลงไปจนถึงป่าชุมพร การอพยพหากินของช้างป่า ได้เป็นไปตามฤดูกาลเช่นนี้เสมอมา เมื่อพ้นจากความเหนื่อย จากทำพอสมควรแล้ว พรานนินก็เอ่ยชวนขึ้นว่า ป่าทางนี้มีน้ำตกที่สวยงามมากทีเดียว ยากที่ใครจะเข้ามาถึงได้ น้ำตก หมอบุญส่งพึมพำ น้ำตกที่ไหนตานิน น้ำตก น้ำหยดสูง และสวยยอดจริงๆคุณหมอ พรานนินรับรองแข็งแรง น้ำหยดนี้เป็นน้ำตกที่สูงมาก ยากที่ใครจะเข้ามาพบเห็น เอ๊ะ ถ้าอย่างนั้นก็ไปดูให้เห็นกันได้เลย หมอบุญส่งสั่งการทันที ตานินนำไปให้ถึงน้ำตกน้ำหยดเดี๋ยวนี้เลย อีกไม่นานก็ถึงคุณหมอ พรานนินหัวเราะรวน คำว่าไม่นานสำหรับพรานป่า มันหมายถึงความเดินป่าอีกนานโข การเดินทางไปสู่น้ำหยด เส้นทางที่พรานนินนำไปนั้น ทางลำห้วยใหญ่ แต่ลำห้วยใหญ่นี้กลับมีน้ำขังอยู่เป็นแอ่งใหญ่ๆ ต่างกว่าที่ต้องดันดนค้นหาน้ำเป็นการใหญ่เช่นวันก่อน ตอนปากห้วยมีน้ำขังอยู่เต็มเปี่ยม น้ำใสแจ๋ว สะอาด มองเห็นปลาเล็กปลาน้อย ว่ายกันเป็นหมู่ๆ ตลอดลำห้วยอันยาวคดเคี้ยวไปมานั้น รอยกระทิง หัวแดง เดินข้ามลำห้วยไปมาอยู่ไม่ขาด เป็นรอยเก่าบ้างใหม่บ้าง รอยเสือลายพาดกลอนมีอยู่ 2-3 แห่ง ส่วนรอยโครงช้าง เป็นรอยเก่ามาก มันคงผ่านมาตั้งแต่ฤดูฝนที่แล้ว ทางที่ใกล้น้ำตกเข้าไปนั้น น้ำมีมากขึ้น แต่ก็ไม่ต้องถึงกับลุยกันให้เป็นที่ลำบากแต่อย่างใด คงมีแอ่งหรือบ่อน้ำล้อมรอบด้วยหินก้อนใหญ่ มองผาดๆไม่ต่างอะไรกับสระน้ำที่ประดิษฐ์ขึ้นด้วยน้ำมือมนุษย์ แต่ใกล้น้ำเขียวขจี ส่วนเต่าเจ้าตัวลางเหลวที่พลานเชื่อกันนั้นคลานอยู่มากมาย ธรรมชาติอันงามน่าชื่นตาชื่นใจนั้น คือสองข้างตลิ่ง เหนือห้วยเต็มไปด้วยพันไม้ป่า ผลิดอกออกดอกหลายชนิด เหนือขึ้นไปขาคบสูงสูง กล้วยไม้หลายพันแขวนอยู่ระเกะระกะ ความงดงามของป่า ลำห้วย แมกไม้ ประกอบกับเสียงนกป่าที่เรียกมาจากกิ่งไม้ในยามนั้น ทำให้เกิดความรู้สึกที่ประทับใจในความงามของธรรมชาติ ช่วยบรรเทาความเหนื่อยอ่อนได้เป็นอย่างดีที่สุด ในที่สุดทั้งหมดก็มาถึงน้ำตกน้ำหยดในตอนบ่าย น้ำตกนี้หลั่งลงมาจากขุนเขา อันมีระดับสูงมากเลยทีเดียว เห็นจะสูงสัก3 เส้นได้กระมัง หมอบุญส่งเหียนหน้าและคาดคะเน ผมว่าสัก5 เส้นเห็นจะได้ พลานนินให้ความเห็นเมื่อเหียนหน้ามอง น้ำตกที่หยาดลงมาจากน้ำหยด กระเซ็นเป็นริ้วๆราวริบบิ้นไหลลงมาจากยอด ที่มองดูไกลอะไรเช่นนั้น มองเหมือนมันรินมาจากขอบฟ้า เมื่อน้ำตกที่เทลงมาครึ่งระยะ มันก็กระทบกับเพิงหินขนาดใหญ่ที่กางยื่นออกมา ประหนึ่งร่มยักษ์รับรองไว้ชั้นหนึ่ง ทำให้น้ำกระจายออกเป็นครึ่งวงกลม ตามความกว้างของร่มหินนั้น จากนั้นก็สาดโปรยปลายมาอย่างตอนล่าง แล้วก็เด่นเป็นฝอยลงสู่สระอันกว้างใหญ่เบื้องล่าง ที่มีน้ำใสหนึ่งสระอโนดาต แม้ว่าจะเหนื่อยและเมื่อยล้าเพียงใด เมื่อได้มาถึงสระใหญ่ ได้เห็นน้ำตก แม้จะไม่ไหลสู่ซ่าเช่นน้ำตกแห่งอื่น มันก็เป็นน้ำตกอันลี้ลับแห่งหนึ่ง ซึ่งยาก ที่เท้านักท่องเที่ยวคนใดจะย่างเข้ามาถึงได้ นอกจากจะไกลแสนไกล และซ่อนตัวอยู่ในป่าสูงแล้ว ทางเดินอย่างวกเวียน พรานป่าผู้ชำนาญทางอย่างพรานนินเท่านั้น จะผ่านดันด้นเข้ามาถึงน้ำตกแห่งนี้ได้ เฟิร์นหลายชนิดขึ้นอยู่รอบสระ ริมสระอีกด้านหนึ่ง มีก้อนหินขนาดมหึมาตั้งอยู่โดดเดี่ยว บนหินใหญ่นั้นยังมีต้นไทรขึ้นอยู่ แผ่รากของมันเต็มเสมือนรากแห ที่คลี่คลุมเป็นตารางรอบหินใหญ่ก้อนนั้น ช่วยให้ปีนป่ายขึ้นไปได้ง่าย เมื่อขึ้นไปนั่งบนหินใต้ร่มไทร แล้วก็มองเห็นสระใหญ่โดยรอบ ฝูงปลาน้อยปลาใหญ่ ว่ายอยู่เต็มไปหมด หมอบุญส่งวางสัมภาระ ปืนและกล้อง โผล่ผลลงสู่ธารน้ำอย่างไม่รอช้า ปลาที่เกาะกลุ่มเป็นฝูงว่ายหลบไปเป็นทาง ธรรมชาติได้สร้างสระใหญ่ใต้น้ำหยดนี้ไว้อย่างงามอย่างน่าประหลาดใจยิ่ง ตอนทางที่จะผ่านเข้าไปนั้นชั้นแรก น้ำตื้น และค่อยเปลี่ยนเป็นน้ำลึกเมื่อเยื่องเข้าไปทางเขาน้ำตกเบื้องหน้า คล้ายได้รับการแต่งสำหรับเป็นทางเดินลงไปยังสระอาบน้ำฉะนั้น ตรงกลางสระลึกราวนม แต่ไกลออกไปนั้น ลึกจะไม่อาจดำอย่างลงได้ โขดหินก้อนใหญ่ก้อนหนึ่งกลางสระนั้น ผุดขึ้นชวนให้เพ่นขึ้นไปแล้วกระโดดลง โดยไม่ต้องเกรงแง่หินอันใดจะขวางอยู่ เพราะพื้นสระเบื้องล่างราบเรียบ เบื้องหน้าสระใหญ่นี้ตะเคียนใหญ่ต้นหนึ่งขึ้นอยู่ระหว่างเนินหินใหญ่กลางห้วย เป็นตะเคียนที่มีอายุมากทีเดียว วัดโดยรอบเกือบ4 คนโอบ มีลำต้นตั้งอยู่สูงเพียง 3-4 วา ท่อนปลายถูกสายฟ้าผ่าลงมา คืนนี้นอนพักเสียที่ตรงโคนต้นตะเคียนนี้เป็นไงพรานนิน หมอบุญส่งชักชวนเพราะเห็นชัยภูมิค่อนข้างเหมาะ พรานนินตาลุก แกมองไปที่โคนตะเคียนนั้นอย่างพรั่นพรึง ไม่เหมาะแน่คุณหมอ ทำไมน้ำท่าบริบูรณ์และก็ร่มเย็นน่าสบาย หมอบุญส่งชี้เห็นช่องทาง ที่จะได้พักผ่อนหลับนอนกันอย่างเป็นสุข ตะเคียนต้นนี้ขลังมากคุณหมอ พรานนินอธิบาย แล้วสั่นหัวดิก นางตะเคียนมีประจำอยู่ ขืนนอนพักที่นี่เดี๋ยวแม่ได้ออกมาเล่นงานเรา เกิดถูกอาคมของนางตะเคียน คุณหมอไปหลงใหลชัยชอนเข้า จะพากันลำบากขอเสียที ผมไม่เอาด้วยเด็ดขาด ถ้างั้น ก็พักครู่เดียวก่อนแล้วค่อยกลับกัน หมอบุญส่งกล่าวขึ้น หมอบุญส่งกับพรานนิน และนายสาเดินทางกลับจากน้ำตกน้ำหยด และสระอโนดาตนั้น เมื่อเดินทางข้ามลำห้วย ก็พบรอยกระทิงใหม่เข้าตัวหนึ่ง การติดตามได้ใช้เวลาไม่นานนัก พรานนินก็ชี้ให้หมอบุญส่งเห็นเป้าหมายข้างหน้า บางครั้งการตามรอยสัตว์ใหญ่ก็ใช้เวลาเพียงชั่วเคี้ยวหมากแหลก แต่บางคราวก็ตามกันทั้งวัน โดยไม่มีโอกาสลั่นไกแม้แต่นัดเดียว ไรเฟิล 470 ของหมอบุญส่ง จึงเบนปลายกระบอกไปยังกระทิงหนุ่มตัวนั้นทันที กระทิงหนุ่มทรุดฮวบลง ซ้ำอีกทีเลยคุณหมอ พรานนินเร่งขยิก ไงบอกว่าซ้ำไม่กลัวเสียลูกปืนอีกล่ะ หมอบุญส่งประชดพรานนินหัวเราะ มันเป็นกระทิงหนุ่มที่เขาไม่งามนัก เมื่อได้แล่เนื้อเธอหนังกัน แล้วก็หามเนื้อ และตัดหัวแบกบ่ายกลับไปยังผู้ขาม อานัทกับคณะ ซึ่งออกตระเวนไปอีกด้านหนึ่งนั้น ได้กลับมารายงานผลของการล่ากระทิงต่อเจ้าเพชรราชว่า ได้ยิงกระทิงเจ็บไป แต่ตามรอยเลือดไปไม่สำเร็จ มันไม่ยอมหยุด จึงต้องกลับมาก่อน ที่จะมืดค่ำ นอกจากไม่มีเสบียงติดออกไปมากพอที่จะรอนแรมในป่าสูงแล้ว กำนันแทนก็ไม่ค่อยชอบใจนักที่จะตามกระทิงลำบาก เพราะเคยได้รู้รสและพิษของกระทิงลำบากว่าดุร้ายสาหัสขนาดไหน โดยแกอ้างว่า หูตาของแกไม่ว่องไวเหมือนตอนหนุ่มแน่น จากแคมป์ภูขาม ต่างรวบรวมสัมภาระออกจากภูขามในตอนเย็น กำนันแทน ขอตัวออกเดินทางกลับสองพี่น้องกับเจ้าเพชรราช ส่วนอานัทพลานเจิม พลานสอน กะเหรี่ยงปะยัง กะเหรี่ยงเกลื่อน และกะเหรี่ยงตี รวม6คน เดินทางมาอีก2 ชั่วโมงจึงถึงภูหวาย อาหารเย็นมื้อนี้จึงต้องใช้ของเก่ากินกันแก้ขัดไปพลางก่อน พวกพลานกะเหรี่ยงไม่สู้เดือดร้อนกระไรนัก เมื่อมีเนื้อข้างย่างที่เก็บไว้ งัดออกมากินกันอย่างอร่อยลิ้น เคี้ยวเข้าแก้มตุยกันอย่างสนุกสนาน การพักแรมที่พุหวายในค่ำคืนนั้น ได้หลับสนิทเพราะเหนื่อยอ่อนกันมา พลานกะเหรี่ยงสุมกองไฟไว้สว่างไสวเพื่อความไม่ประมาท เพราะแสงไฟนั้น นอกจากจะช่วยบรรเทาความหนาวเหน็บในตอนกลางดึกแล้ว ยังความอบอุ่นใจแก่พวกเราที่มองไป ก็ยังเห็นแสงสว่างวูบวาบอยู่ แม้ว่าจะราเชื้อไฟไปตอนดึก เมื่อพรานกะเหรี่ยงรู้สึกตัว ก็เพิ่มฟืนลงไปให้สว่างขึ้นมาใหม่ ชีวิตในการนอนป่าเป็นความสุขอย่างหนึ่ง เมื่อได้พร้อมพลักกันอย่างจริงจัง ในทางด้านความสามัคคีเป็นอันดีแล้ว เราตื่นกันตอน 6 นาฬิกาเศษ แต่พรานตื่นกันก่อนแล้ว หน้าที่ผู้หุงหาอาหารก็ก่อไฟตั้งหม้อข้าว และจัดการอย่างรีบร้อน พรานสอนนักต่อนกกระทาดงชื่อดังของคณะ ด้อมออกไปตามเสียงเพลียกของนกกระทา ที่ร้องในยามเช้ามืดก้องมาจากราวไพร พรานสอนใช้วิธีการดักอันชำนาญของแกจนสำเร็จ ได้นกกระทาดงตัวอ้วนพีมาตัวหนึ่ง ได้จัดเข้ามา รวมรายการอาหารเช้าในมื้อนั้นด้วย เนื่องจากการใช้ปืนจะทำให้ป่าแตก เพราะไม่แน่ว่า วัวแดงหรือกระทิง จะต้องอยู่ไกลหรือไกลจากผู้ไหวที่เราตั้งแคมป์อยู่นี่ เราจึงไม่พยายามใช้ปืน เพราะเสียงของมันจะไล่สัตว์ใหญ่ให้กระเจิงออกไปจากรัศมี ที่เสียงปืนคำรนไปถึง อาหารมื้อเช้าจึงเป็นของเก่าเสียส่วนมาก นอกจากนกกระทาดง ของพรานสอนซึ่งชูรสอยู่หน่อย แต่ในป่าในดงเรื่องกับข้าวไม่สำคัญเลย อิ่มหนำกันดีแล้ว ต่างก็แต่งตัวกันอย่างรัดกุม ออกเดินทางค้นหารอยกระทิง โดยใช้เส้นทางตามลำห้วยแม่เพลียง ขนานไปตามทิวเขาอันยาวเหยียด จากห้วยโป่งโดยไม่หยุดพักกันเลย หลังจาก2 ชั่วโมงผ่านไปแล้ว ทางที่พรานกะเหรี่ยงนำ ความตื่นเต้นในตอนนี้ได้เกิดขึ้น รอยเลือดกระทิงทิ้งไว้บนยอดเขาลูกที่3มันจะต้องอาการหนักมากนาย พรานกะเหรี่ยงชี้ให้เราดูกองเลือดที่ตะลักแดง แม้จะแห้งกลั่งแล้ว แต่รอยเลือดถึง7 กอง เป็นสิ่งชี้ชัดว่า กระทิงลำบากไปอย่างสาหัสทีเดียว ทุกคนเตรียมปืนพร้อมที่จะยิงได้ทันที กระทิงเจ็บดุร้ายเพียงใด พวกพรานรู้กันดี 10 นาฬิกาแล้ว เราเลาะไปตามเขาลูกที่3ด้วยการเร่งฝีเท้าหนักขึ้น อีก15 นาทีต่อมาก็พบรอยนอนของกระทิงและเลือดกองใหญ่ ซึ่งสันนิษฐานว่า จะหลั่งออกมาจากด้านต้นคอที่ยิงลำบากไว้ ก็จบไปแล้วนะครับ ท่านผู้ฟังมีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง ก็สามารถแสดงความคิดเห็นมาได้นะครับ และพบกันใหม่เรื่องต่อไป สำหรับคืนนี้ ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ